นี่คือช่วงสนทนาครับท่านผู้ชมครับก่อนที่ท่านจะได้ชมในวันนี้อยากจะให้ท่านได้เห็นภาพของการแสดงนี้ก่อนครับเพราะว่าเกี่ยวเนื่องกับแขกรับเชิญของเราและเรื่องราวที่เราจะสนทนาในวันนี้ครับ โอ้โหนี่แหละครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือการแสดงพ่นกระบองไฟนะครับหลายๆท่านชมแล้วอาจจะเคยสังเกตหรือว่าเคยถามคำถามเหมือนกับที่ผมถามหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะว่าเขาทำยังไงถึงไม่ให้ไฟ ลวกหน้าได้ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอเป็นนักแสดงรำกระบองไฟเช่นกันครับในขณะที่เธอพ่นไฟอยู่นั้นบังเอิญครับลูกไฟได้ย้อนกลับมาไหม้ที่หน้าของเธอครับตามภาพข่าวอันนี้นะฮะ ภาพข่าวนี้เป็นภาพนิ่งท่านผู้ชมครับแต่มีผู้ถ่ายวิดีโอคลิปเอาไว้ได้ด้วยมือถือนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ชมภาพจริงกันเพราะอะไรไฟจึงย้อนกลับมาไหม้ที่หน้าของเธอได้เราจะมาพูดคุยถึงเหตุการณ์นั้นกับเธอและคุณพ่อที่เพิ่งจะโชว์พ่นไฟให้เราชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับวันนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณลูกนะฮะและคุณพ่อเพิ่งจะเข้ามาครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องกิ่งวริษาและคุณพ่อสุทินโคกกระเชยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องกิ่งเคยพ่นไฟและก็เกิดอุบัติเหตุตอนนี้อาการเป็นไงครับ
ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ ก็เหลือแต่ที่คอที่ยัง ไม่แห้งดีค่ะ
แผลยังไม่แห้งดีอันนี้นานแล้วยังครับ เหตุการณ์นี้
ตั้งแต่วันที่ 17 มกราค่ะ
17 มกราคมที่ผ่านมานี้เองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าวันเกิดเหตุนั้นเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นเป็น งานประจำปีของวัดห้วยจระเข้ค่ะ
ฮะ
แล้วพอดีวันนั้น พ่อต้องขึ้นแสดงมันเป็นคืนสุดท้ายค่ะ
หมายความว่าเรามีอาชีพในการแสดงนะฮะ
ครับ
วันนั้นคุณพ่อต้องขึ้นแสดงด้วยแล้วน้องกิ่งก็ต้องขึ้นแสดงด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
กิ่งจะเป็นคนแรกที่จะไล่ลำออกไปจะพ่นไฟ
และพ่นไฟด้วย
พ่นไฟด้วย
ค่ะ
น้องกิ่งมีหน้าที่ในการรำและพ่นไฟด้วย
ใช่ครับ
นอกเหนือจากคุณพ่อก็พ่นไฟด้วยเช่นเดียวกัน
ผมจะไม่เล่น
อ๋อไม่โชว์เลย
ไม่เล่นเลย
เป็นผู้จัดการอยู่เบื้องหลังแล้วก็ฝึกซ้อมและฝึกสอนให้กับทีมงานว่างั้นนะ
คือโยน ครับ
โอเค ทีนี้น้องกิ่งออกไปปั๊บยังไงเกิดอะไรขึ้น
ออกไปรำสักพักหนึ่งประมาณ 2 นาที ก็ไปอมน้ำมัน พออมน้ำมันขึ้นพ่น พ่นสักพักแล้วรู้สึกว่าผิดปกติค่ะ ไม่เหมือนที่เคยพ่นก่อนๆ ไฟมันจะขึ้นไปรวมเป็นก้อนอยู่ข้างบนค่ะ จะไม่จางหาย
แล้วไม่มอด
มันไม่เหมือนเมื่อตะกี้นี้ที่
มัน ไม่
ไม่
แบบ
เหมือน
เหมือน
ฟุบแล้วหายเลย
ไม่ใช่ฮะมันเหมือนกับน้ำพุอ่ะ น้ำพุพุ่งขึ้นไปแล้วก็บานลงมาม้วน
ม้วน
โอ้แล้วไฟแล้วก็ย้อนกลับมาอีก
ลงมา ครับอย่างนั้นครับ
ค่ะ
โอ้ แล้วไงตอนนี้พอพ่นออกไปปั๊บมันย้อนกลับมาเรายังอยู่ในท่าแบบที่คุณพ่อเขาทำตะกี้นี้
รู้สึกร้อนผิดปกติที่ปากค่ะก็เลยหยุดพ่นพอหยุดพ่นสักพักก็เห็นลูกไฟลงมา
ก็ยังพ่นอยู่ฮะ ลูกไฟลงมาผมวิ่งแล้ว
แล้วหนูก็เห็นแต่หนูหลบไม่ทัน
แต่ตอนนี้ วิ่งไม่ทัน
ลูกไฟพอมันขึ้นไปแสดงว่าแทนที่มันจะจางหายปั๊บ
ค่ะ
มันย้อนกลับมาที่ตัวเราอีก
ค่ะ
เอาละท่านผู้ชมคงจำภาพเมื่อสักครู่นี้ได้นะฮะนี่คือภาพจากคลิป วิดีโอมือถือนะฮะภาพอาจจะไหวอยู่บ้างแต่ว่านี่คือเหตุการณ์ที่เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อสักครู่นี้แล้วจะแตกต่างกันไม่ทราบว่าจะเห็นได้ชัดหรือไม่ท่านผู้ชมลองดูนะฮะ นี่คือการแสดงลำกระบองไฟที่เป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งของงานประจำปีที่จังหวัดนครปฐม ที่อีกสักครู่ไฟจะลวกหน้าน้องกิ่งผู้ที่กำลังรำอยู่ต่อหน้าขบวนกลองยาวที่เธอแสดงมานับครั้งไม่ถ้วน แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังรอเธออยู่บนพื้นข้างตัวอย่างเงียบสงบนั่นก็คือแก้วน้ำมันที่เกือบจะเป็นมัจจุราชฆ่าชีวิตของเธอแก้วนี้ครับ น้องกิ่งย่อตัวลงหยิบแก้วน้ำมันยกขึ้นเทใส่ปากเพื่ออมไว้ก่อนจะถึงจังหวะพ่นไฟ เธอยังคงร่ายรำไปตามจังหวะที่ฝึกซ้อมมาดวงไฟสองดวงที่เห็นอยู่ในขณะนี้ยังคงติดอยู่ที่ปลายกระบอง และเมื่อเธอหันมาให้สังเกตว่าใบหน้าของเธออยู่ตรงไหน ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ แต่ทันทีที่พ่นออกไปไฟดวงใหญ่ก็คลุมใบหน้าของเธอทันทีครับ โอ้ท่านผู้ชมครับดูภาพช้าอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับเปลวไฟที่น่าจะพ่นออกเป็นลำยาวตามละอองน้ำมันจากปากของน้องกิ่งนั้นกลับกลายเป็นไฟดวงขนาดใหญ่ที่ลุกพรึบขึ้นไหม้ใบหน้าและลำตัวทั้งตัวของน้องกิ่งด้วยครับ เกิดขึ้นอย่างน่าสะพรึงกลัวทีเดียวให้สังเกตใบหน้าที่ยังคงติดไฟอยู่ในขณะที่ไฟดวงใหญ่นั้นดับไปแล้วครับแต่ว่าหน้าของน้องกิ่งนั้นยังคงลุกโชนอยู่ด้วยดวงไฟที่เผาผลาญเธออย่างไม่คาดฝันแม้แต่เท้าของเธอก็ติดไฟครับแสดงว่าไฟลุกท่วมทั้งตัวจริงๆคุณพ่อของน้องกิ่งวิ่งเข้ามาทันทีครับเขาเอาตัวเข้าประกบใบหน้าของน้องกิ่งอย่างรวดเร็วเพื่อดับไฟซึ่งก็ดับได้ทันทีครับ แต่ก็เหมือนว่าอานุภาพของความร้อนของไฟที่ไม่น่าจะต่ำกว่า200องศาเซลเซียสได้ย่างสดใบหน้าของน้องกิ่งไปแล้วในชั่วพริบตานั่นเอง คุณพ่อสุชินยังคงกอดลูกสาวไว้ประชิดตัวครับเพื่อให้แน่ใจว่าไฟจะไม่ลุกท่วมขึ้นมาอีกเพราะเชื้อน้ำมันอาจจะยังมีมากพอที่จะรับเชื้อไฟให้ลุกขึ้นมาอีกก็ได้ และหลังจากนั้นน้องกิ่งก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเดชบุญครับที่เธอไม่ถึงกับเสียชีวิต แทนที่มันจะไปและหายไปจะเห็นว่ามันมีติ่งอยู่เล็กๆนะฮะไม่ติดอยู่ตรงหน้าของน้องกิ่ง
ค่ะ
ในภาพที่เราฟรีซเฟรมเอาไว้นะครับถ้าจะเปรียบเทียบคงจะเห็นได้ชัดนะฮะ เอาละครับตอนนั้นพอนั้นแล้วรู้สึกผิดปกติแล้วเห็นมีคนเข้ามาพ่อวิ่งเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ คือว่าพอว่ามันลงมาอย่างเงี้ยทั้งลูกไอ้ทางปากเนี่ยติดก่อนพอติดปั๊บ น้ำมันที่คาอยู่ในปากก็ไหล ลงไหลลงก็ตามเลยอะ
อ๋อ ไฟตามไปเลย
ตามเลย ไฟตามเลยทันทีเลย
อู้
ไวมากอะไวมาก
เร็วมากเรื่องของน้ำมันนะฮะเดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่ามันติดไฟหรือไม่อะไรอย่างไรเดี๋ยวมาถามความรู้สึกตอนนั้นพ่อวิ่งเข้าไปเลยพวกลูก
กอดนะกอดลูกพอกอดลูกเสร็จก็จะเอาลูกมา
กอดเลย
เข้ามา
ตอนนี้ไฟยังติดอยู่ที่ตัวลูกอยู่
เพื่อว่าจะเอาลูกเนี่ยเข้าประกบกับตัวผม
ฮะ
แล้วก็เอาหน้าฟุบเข้ามา ด้านหลังทั้งตัวไม่เห็นหน้าเลยฮะ
ทั้งตัว
เป็นไฟทั้งลูกเลยทั้งตัวเลยโอ้ย
ทั้งตัวเลยไม่เห็นช่องว่างของ
ของกิ่งเลย
ไอ้นั่นเลย ไม่เห็นเลย
เรียกว่าไฟคลอกเลยว่างั้นนะ
ก็ครอบเลย
ค่ะ
แต่มันชั่ววินาทีแวบตรงนั้นเองใช่ไหมฮะ
ก็นานกันฮะ
นานพอพ่อจะมาถึงหนูก็ปัดหน้าอยู่แต่ว่าไฟไม่ดับ
แต่ไฟไม่ดับ พอลุกก็ประมาณ เลยจาก
สองนาที
อันนั้นก็ ประมาณสักสองศอก สองศอก
ขึ้นไปอีก 2 ศอก
จากหน้าขึ้นไป
ขึ้นไปอีกสองศอก
เปลวไฟนี่ลุกทั้งตัวปั๊บขึ้นนี่เลย
ครับ
อีก2ศอกขึ้นไปโอ้โห
อีกสองศอก
แล้วไงรีบส่งโรงพยาบาลเลยแล้วฮะ
ส่งโรงพยาบาลเลย
รู้ไหมว่าตัวเราบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน
ไม่รู้ค่ะแต่ตอนที่อยู่ที่โรงเรียนที่รอรถมารับ ก็ถามพ่อว่า พ่อหน้ากิ่งเป็นอะไรเยอะไหมพ่อก็บอกไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรลูก ที่เห็นอยู่นะฮะแผลหน้าแดงๆอยู่นะฮะ ติดไปหมดนะครับขออภัยขอชี้ด้วยปากกาแต่จะไม่โดนนะฮะหัวคิ้วนี่ดูน้อยสุดนะครับตรงหัวคิ้วตรงนี้เป็นแผลเดิมอยู่นะครับ ไหม้นะฮะ ลงมาที่ ปิดตานิดหนึ่งฮะปิดตาเนี่ยเปลือกตานี้ไหม้หมดนะครับเปลือกตาล่างไหม้แก้มนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะปากไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าพ่นไฟออกมาจากปากตรงนี้ พอพ่นออกมาปั๊บติดนี่เลยแต่ที่สำคัญก็คือน้ำมันนี่มันไหลลงคอ ที่หนักที่สุดคือที่ไหนครับ
ที่คอค่ะ
ที่คอ
จะมีอยู่ช่วงนี้ค่ะช่วง คอมีอยู่นิดนึงตรงนี้ค่ะ ที่มันจะลึกหน่อย
ลึกหน่อย
ค่ะ
เราได้ถามแพทย์ว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการไหม้ในระดับไหนระดับที่1คือระดับผิวกำพร้านะฮะระดับที่2ก็คือ ผิวหรือว่าหนังแท้ซึ่งแบ่งออกเป็น2ระดับนะฮะระดับที่2 second degree first degree คือเฉพาะผิวหนังระดับหนังกำพร้าเท่านั้นเองเพราะน้องกิ่งเนี่ยอาจจะไม่ระดับหนังกำพร้าที่แก้มเพราะว่ามือรีบปัดออกแต่มันไหม้ในระดับ2ถึง2กว่าเกือบ3เนี่ยที่คอก็คือลึกเข้าไปถึงหนังแท้ second degree burn ที่เขาเรียกกันนะฮะก็คือระดับ 2ตอนนี้ยังค่อนข้างหนักอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็เริ่มแห้งแต่ก็ยัง ไม่หมดค่ะ ยังแห้งไม่สนิทยังมีแบบ เป็นเลือดซึม เพราะว่าหมอยังขัดอยู่ค่ะ
บอกว่าดูแผลได้หรือไม่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าดูได้เนี่ยเราก็อยากจะให้เห็นสำหรับผู้ที่ชอบเล่นกับไฟนะครับอาจจะต้องดูตรงนี้นิดนึงดู
ดูได้ค่ะ
เอาดูได้นะฮะ
ค่ะ
ไม่ติดเชื้อนะฮะ
ไม่ค่ะ
โอเคครับ ก็ดูนิดนึงฮะ อย่าเอามือไปโดนมันก็แล้วกันนะครับ นี่คือจะเห็นเป็นรอยอย่าไปโดนมันนะครับคุณพ่อครับ นี่คือจะเห็นว่าเป็นรอยแผลลึกที่ยังเปียกอยู่เนี่ยนะฮะก็คือจากการที่น้ำมันมันไหลลงไปและยังไม่ดับแล้วก็ไม่ลึกกว่าที่อื่น
ค่ะ
นี่เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะฮะเอาปิดได้ครับ
ทางนี้ยังน้อยค่ะแต่ทางเนี้ยที่ยังเปิดออกไม่ได้ลึกกว่านี้ค่ะ
โอ้ลึกกว่านี้อีกเหรอฮะ
ค่ะ
เอาพอแล้วล่ะครับผมว่าสาเหตุที่เกิดเหตุการณ์ในคราวนี้เมื่อสักครู่นี้ได้บอกไว้แล้วเป็นเรื่องของ อะไรครับคุณพ่อครับ
น้ำมันครับ
น้ำมัน
ผิด
ใช้น้ำมันผิดชนิด
ชนิด
ชนิดที่ปกติที่ใช้กัน ที่พ่นเมื่อสักครู่นี้คือน้ำมันอะไรฮะ
น้ำมันก๊าซแบบสีขาว แต่นี่เป็นน้ำมันก๊าซกันนะแต่สีฟ้า
ทำไมถึงใช้น้ำมันผิดและมันเกิดอะไรขึ้นถึงผิด
ธรรมดาก็ใช้สีขาวมาตลอดแต่ตอนนี้ว่าซื้อที่ร้านเนี่ย แบบว่า คือว่า2 ขวดแรกอ่ะมัน 100% แต่ขวดหลังไม่ใช่ฮะ
แล้วใครไปซื้อใครเป็นคนเอามา
ผมไปซ
อ้าวคุณพ่อไปซื้อเองแล้วซื้อไม่รู้เหรอื้ฮะ
อ ก็ไม่ได้ตรวจสอบเลยฮะเพราะว่าร้านนี้เคยซื้อประจำ
ซื้อมาเขายกมาให้แล้วก็จ่ายเงินไป
ฮะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะใช่
ใช่
ไอ้คนขายก็ไม่รู้ว่าเราเอาไปทำอะไร
ครับก็ใส่ห้องไว้
ใช่ไหมฮะ
พอมีงานก็คว้าไปขวดหนึ่งแล้วก็ใส่ย่ามไป
โอ้ ท่านผู้ชมฮะมาดูกันนิดหนึ่งนะครับปกติเนี่ยที่ซื้อจะต้องซื้อน้ำมันก๊าซนะฮะนี่น้ำมันก๊าซก็คือขวดเนี่ยฮะน้ำมันก๊าซอย่างดี 100% นะครับ เรื่องยี่ห้อนี้คงไม่ต้องพูดถึงนะฮะอาจจะต้องมียี่ห้อติดไปแล้วเราไม่ได้พูดถึงว่าคุณภาพไม่ดีนะฮะ ของเขาคุณภาพดีปกติของเขาอยู่แล้วล่ะครับ น้ำมันก๊าซ 100% นี่คือสิ่งที่จะต้องใช้ปรากฏไปซื้อมาแล้วมีติดมาเป็นขวดแบบนี้ฮะน้ำมันผสมสีครับเขาเรียกว่าน้ำมันชักแห้ง เป็นทินเนอร์ชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่น้ำมันก๊าซผมจะขออนุญาตเทลงดูนะครับทีมงานของเราบอกได้ทดลองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาแค่นี้ก่อนเนี่ยสีฟ้าเห็นไหมฮะสีฟ้านะครับสีฟ้า ไม่ต้องมาก ส่วนนี้ น้ำมันก๊าซ สีอะไรนะฮะคุณพ่อครับ
สีขาวครับ
สีขาวเทมาเป็นน้ำมันก๊าซสีขาวปกติธรรมดานี่ไฟนะครับหวังว่าคงไม่เกิดเหตุการณ์ผิดปกติเรามีเครื่องดับเพลิงไว้เรียบร้อยนะฮะ หน้าผมนะฮะปกติดูไว้ดีๆนะครับอ้าวนี่น้ำมันก๊าซใส่เข้าไปนะครับ
ไม่ติดครับอย่างนั้นอ่ะไม่ติด
ไม่ติดนะฮะ
อย่างนี้พลึบเลยอ่ะอันนี้
ไม่ติดเลยนะครับทีนี้มาสีฟ้านะฮะสีฟ้านะครับดูนะครับ ติดไฟด้วยตัวเองนะฮะ เอาละครับทีนี้ วางไปเลยครับดับไปเลยครับ ทีนี้เชื้อไฟหมายความว่าตัวนี้ติดไฟด้วยตัวเองนะฮะเอานี้เราออกไปก่อนดีกว่า น่ากลัวฮะ เอานี่เอาออกไปก่อนดีกว่าน่ากลัวนะฮะนี่ติดไฟไปได้เรื่อยๆนะครับหมายความว่าตัวมันเองติดไฟได้ด้วยตัวเองส่วนน้ำมันก๊าซไม่สามารถจะติดไฟได้ตัวเองต้องมีเชื้อนำไฟเช่นอย่างนี้ฮะสมมตินะครับ เราตัวนี้จุ่มน้ำมันก๊าซ ตรงนี้ลงไป และ ลองจุดดูทีนี้หน้าที่จะติด ติดไฟทันทีครับ จากน้ำมันก๊าซ ที่ไม่ติดไฟด้วยตัวเองแต่ว่าเราถามนักวิทยาศาสตร์แล้วเขาบอกว่าถ้าเผานานๆก็ติดครับ น้ำมันก๊าซเนี่ยนะฮะนี่นะฮะคือใช้ผิดวิธีนั่นเองอ่ะดับไฟได้ครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่พึงประสงค์แล้วตรงนี้เราจะดับยังไงเนี่ยนะครับ อ่ะเจ้าหน้าที่ของเราเอาผ้าคลุมไปเลยครับขอบคุณมากดับได้ครับ เนี่ยฮะคือการใช้น้ำมันที่ผิดนั่นเอง
ครับ
น้ำมันก๊าซเป็นน้ำมันที่ไม่ติดไฟด้วยตัวของมัน
ครับ
การที่พ่นเนี่ยก็คือเอาน้ำมันก๊าซเนี่ยพ่นผ่านกระบองไฟที่มีผ้าพันอย่างนี้เนี่ยนะฮะทำให้สามารถที่จะติดไฟได้น้ำมันที่มันผ่านเชื้อไฟตรงนี้ออกไปที่มันมีกระบองไฟแล้วติดผ้าอยู่โดยที่มี น้ำมันติดอยู่ในนี้นะฮะมันก็ผ่านออกไป
ครับอืม
พอหมดไปปั๊บมันก็ดับเพราะว่าละอองมันดับ
หนัก นะ
แต่พอใช้น้ำมันทินเนอร์หรือว่าชักแห้งตัวนั้นนะฮะ มันติดตัวมันเองด้วย
อืม
รวมมาถึงสิ่งที่ย้อยอยู่ที่ปากของน้องกิ่ง
มันอย่างนี้ฮะน้ำมันก๊าซเนี่ย พอพ่นขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นฝอยละออง ไอ้ที่ส่วนที่ไม่ติดเนี่ยมันก็จะลงมาในเสื้อผ้าเรา
ครับ
ฮะเสื้อผ้าเราแต่ก็ไม่ติด
ไม่ติดไฟ
ไม่ติดไฟ ส่วนทินเนอร์นั่นน่ะ
ครับ
มันไวไฟพอเราพ่นขึ้นไปเงี้ยละอองมันลงมาก็เป็นเชื้อ
เป็นเชื้อเพราะตัวมันเองก็ติดไฟด้วย
ใช่ใช่ใช่ฮะ
นะฮะแล้วตอนนี้ไหม้ไปถึงไหนครับเฉพาะที่บริเวณ
เฉพาะบริเวณคอ
คอและหน้าอกด้านบนนี้เท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็มีที่ขานิดหน่อยแต่ที่ขาไม่เยอะค่ะ
หมอคิดว่าอีกนานไหมฮะกว่าจะหายสนิทได้
ช่วงที่คอนี่ หมอบอกอีกสัก ไม่ถึงอาทิตย์ก็น่าจะแห้ง แล้วก็ คราวนี้ก็ให้ทายา กันแผลเป็นค่ะ
การแผลเป็นนะฮะที่หน้านี่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ จะแสดงอีกไหมครับ
ก็ ถ้าพ่อให้ก็แสดงค่ะ
พ่อจะให้ลูกแสดงอีกไหมครับคุณพ่อสุชินครับ
คงไม่ให้แล้วอะ
ไม่ให้แล้วนะ
<chuckles> ความผิดเนี่ยอยู่ที่เราคนเดียวเลยไม่ตรวจสอบให้ดี อ่า
อ้าวละครับ
<chuckles>
แต่ก็เดชะบุญนะฮะที่ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ให้แง่คิดกับเรา และก็สำหรับท่านที่เล่นไฟเล่นกับไฟเด็กๆเห็นน้ำมันก๊าซอะไรยังไงก็ติดไฟนะครับเหล่านี้มันเป็นเชื้อเพลิงโดยทั้งสิ้นนะครับ
ครับครับ
ต้องขอขอบคุณน้องกิ่งวรรณิสาและคุณพ่อสุชินพุกกระเชยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ